คณะอนุกรรมการพิจารณารางวัลสมัชชาสุขภาพ พุทธศักราช 2557 โดยนางทิพรัตน์ นพลดารม ประธานคณะอนุกรรมการ ลงพื้นที่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การนำเครื่องมือการประเมินผลกระทบด้านสุขภาพ หรือ HIA ไปดำเนินการ รางวัลสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเกิดขึ้นจากแนวคิดที่ต้องการยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างกำลังใจให้กับคนทำงานในพื้นที่ ให้เป็นตัวอย่างและสร้างแรงบันดาลใจให้กับภาคีเครือข่ายที่สนใจ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 พื้นที่อำเภอจะนะถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรม มีการก่อสร้างโรงไฟฟ้า โรงแยกก๊าซ ท่อส่งก๊าซ สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบถึงชีวิตความเป็นอยู่ สภาพแวดล้อมของประชาชนชาวจะนะ โดยเฉพาะชาวประมงในพื้นที่ ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากการรุกล้ำพื้นที่ประมง ด้วยเรือประมงพาณิชย์ขนาดใหญ่ต่อมาไม่นานมีโครงการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกสงขลาที่บ้านสวนกง ตำบลนาทับ ซึ่งได้มีการชี้แจงข้อมูลโครงการว่าหาดบ้านสวนกงเป็นชายหาดร้าง ส่วนใหญ่มีปลาแป้นกับปลาหลังเขียวเท่านั้น แต่จากข้อมูลที่ตรงข้ามกับความจริง ทำให้กลุ่มแกนนำชุมชนรวมตัวกัน นำกระบวนการ HIA มาใช้ เริ่มจากการทำข้อมูลรวบรวมพันธุ์สัตว์น้ำที่ได้ในแต่ละช่วงเดือน จึงพบว่าในพื้นที่ทะเลจะนะนั้น มีพันธุ์สัตว์น้ำกว่า 180 ชนิด ทั้งสัตว์น้ำทางเศรษฐกิจ และสัตว์น้ำที่มีผลต่อระบบนิเวศ มีการคำนวณรายได้ที่เกิดจากการจับสัตว์น้ำในกระบวนการทำข้อมูล รวมถึงการติดตามเส้นทางสัตว์น้ำตั้งแต่นำขึ้นมาจากทะเลจนถึงกระบวนการขาย มีการทำแผนผังจำนวนพ่อค้ารายย่อยและรายได้ต่อวัน เพื่อประเมินความเสียหายจากการรุกล้ำพื้นที่ทำกินของชาวประมง
เราประชุมตุกที่ว่าเราตุกติดใช่ไหมเพื่อก็ได้รู้ข้อมูลใช่ไหมที่ก็ไปบอกต่อกันได้พันนั้นเลย
คนจะเพิ่มข้าวมัน
แต่ละอาทิตย์อาจจะเพิ่มข้าวเลย เริ่มแรกรวมตัวตั้งปะการังก่อนรักษาสัตว์น้ำ
เริ่มแรกรวมตัวตั้งปะการังเนี่ย รักษาสัตว์น้ำ
ที่ก็เรียกกัน บ้านๆว่าทำอุยำ เป็นที่เขาปักนั้นที่นักเรียนเป็นการรักษาสัตว์น้ำสัตว์เล็กๆ
ซึ่ง เด็กๆมันมีไม่กี่ชนิดที่
ตอนที่เราลงมือทำหนังสือขึ้นมาตั้งกลุ่มใช่ไหมได้เห็นป่าสวยๆก็ทำให้คนข้างนอกก็สนใจหนังสือที่เราทำเสร็จแล้วนี่ออกไปที่โรงเรียนนั่น เมื่อเด็กนักเรียนสนใจอยากให้บ้านเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมถึงไม่อยากเอาอะไรอย่างอื่นเข้ามา
อยาก
อยากให้เป็นแบบนี้เราอยู่มาแต่ไหนแต่ไรก็
เอา โรงงานไรไม่อยากได้อะ
<laughs> คือมันรายได้เราได้ทุกวันนั้น
เราไม่ต้องไปหาไกลๆไง
มาได้เสื้อนักเรียนลูกอะไรอยู่ในเล่บอก
เนี่ยต้องการว่า ทำพลือให้ได้ช่วยอนุรักษ์ทะเลกันไว้ เพราะทะเลของเราเนี่ยมันเทียบเท่ากับธนาคารโลก ธนาคารตัวนี้นี่ไม่มีใครล้มเลิกมันได้ตากแบบบริษัทใหญ่ๆไม่มายก บอกผมเลยคิดกันว่า เพาะพันธุ์ปูหรือว่าธนาคารปู ครับเนี่ยของผมทำอยู่ เรียกว่าทุกคนเลยสมาชิกทุกคนเลยเขาก็พร้อมใจกัน คือต้องการอนุรักษ์ทะเลไว้ คือไม่อยากจะ ให้มันล่มสลายไป ปัญหาของโรงแยกก๊าซและกาโรงไฟฟ้าเนี่ย บางครั้งบางคราวมันก็โยน น้ำเสียลงมาในคลองเนี่ย ชาวบ้านก็เดือดร้อน ไม่จะเดือดร้อนเล็กๆน้อยๆนะเดือดร้อนมากๆเลย ไม่ว่าไปเรียกร้องหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานใดเนี่ยเขาไม่ค่อยจะสนใจ กับชาวบ้านเนี่ย ความเดือดร้อนมันก็คอยคืบคลานเข้ามา เมื่อมีท่าเรือ
จากข้อมูลพื้นที่นำไปสู่การเสนอทิศทางการแก้ไขที่ยั่งยืน โดยทุกฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน เกิดกระบวนการสื่อสารข้อมูลของชุมชนผ่านสื่อต่างๆ เช่นละครเร่ นิทาน ศิลปะภาพถ่าย นักข่าวพลเมือง งานอโบยมะทะเลจะนะร้อยจ้านครั้งที่ 1 ในปีพุทธศักราช 2556 และครั้งที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2557 ซึ่งได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและประชาชนอย่างมาก
สมาคมของเราจัดตั้งขึ้นเพื่อ อนุรักษ์และต่อสู้ บนวิถีทางของชุมชน ตอนนี้พวกเราทำการฟื้นฟูให้ชุมชนพึ่งตนเองมาเป็นเวลา 20 ปีแล้ว เราถูกกระทำมามากมายเป็นปัญหาวนหลากวนรุ่น แล้วก็เราต่อสู้พ้นช่วงนั้นมาได้ แล้วก็มีเรือ มาลากสายเคเบิล พวกเราก็มีการเจรจาและก็ขับไล่เข้าไป เพราะว่าเทนีไม่ต้องการ เล็งขุดเจาะน้ำมัน ถึงแม้จะมีบ่อน้ำมัน แต่ว่าชาวบ้านอยากจะให้มันอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าชาวบ้านนั้นหากินตามวิธีของเขา เขาหากินบนฐานทรัพยากรที่มีอยู่และก็พัฒนาให้มัน ยั่งยืน และก็อีกอย่างหนึ่งคือว่า ทางจะนะเองนี่แหละ กำลังมองว่า เหมาะแก่การสร้างอุตสาหกรรม ซึ่งตรงนี้พวกเราชุมชนจะนะนี่แหละ ไม่เชื่อว่าตรงนี้เหมาะแก่การสร้างอุตสาหกรรม เพราะว่าเทนี มันเหมาะแก่การ เพาะปลูกและก็ทำอาชีพประมงมากว่า เราคนจะนะ เราคิดเป็น ทำเป็นจากตอนแต่ว่าเล่ถูกทำลายโดยประมงพาณิชย์เราฟื้นฟูสามารถทำให้มัน รายได้ของชาวบ้าน วันละพัน ป่าไม้ที่ถูกทำลายเราก็ปลูกทดแทนได้เพราะว่าคนที่นี่ เขาพัฒนาบนพื้นฐานทรัพยากรที่มีอยู่และก็เขาก็ดำเนินวิธีของเขา แบบหลักการอิสลามเพราะว่าคนที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นอิสลามกันมากวิธีของเขา เป็นวิธีที่ว่าเที่ยงแท้และก็แน่นอน
กระบวนการ HIA ทำให้เกิดการประสานความร่วมมือในหลายภาคส่วน ในการร่วมอนุรักษ์ ฟื้นฟู และเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง เช่นการดำน้ำทำความสะอาดปะการังเทียม การวางอูหยำ การเฝ้าระวังเต่าที่ติดอวน การประสานงานร่วมกันของคน เขา ป่า นาทะเล และนกเขาชวา ในนามของเครือข่ายจะนะรักถิ่น โดยมียุทธศาสตร์จะนะน่าอยู่นะจ๊ะร่วมกัน ได้รับความร่วมมือจากผู้ว่าราชการจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล โรงเรียนในพื้นที่อำเภอจะนะ ในการสร้างเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชน
ระบบความมั่นคงทางอาหารและความปลอดภัยทางอาหารนั้น ในฐานะที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการของระดับจังหวัดนั้น ยืนยันว่าเราจะทำนะครับ เราจะมีการประชุมหารือเพื่อที่จะกำหนดแนวทางในการจัดระบบความมั่นคงทางอาหาร และความปลอดภัยทางอาหารของจังหวัดสงขลาว่าในข้อบัญญัติจังหวัดเนี่ยนะเราจะออกอะไรบ้างให้องค์กรปกครองท้องถิ่นตั้งแต่อบจ.เทศบาลอบต.โดยเฉพาะอบต.ที่อยู่ริมทะเลหรืออยู่ในบริเวณที่เป็นแหล่งผลิตอาหารเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างจังหวัดจะประกาศไป
จากการต่อสู้ด้วยวิธีคัดค้านมากว่า 10 ปีของคนในพื้นที่จะนะ ทำให้คนในชุมชนท้อแท้ในการต่อสู้ แต่กระบวนการ HIA ได้ทำให้ชุมชนมีแนวทางใหม่ในการนำเสนอข้อคัดค้านอย่างมีระบบ อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือในการสร้างพลังความรู้ให้แก่ชุมชน คนในชุมชนได้ใช้สิทธิของตนเองอย่างมีรูปธรรมชัดเจน การต่อสู้ของชุมชนจะนะด้วยการจัดทำข้อมูลร่วมกันจะยังคงดำเนินเพื่อหาหนทางสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคต
ค่ะวันนี้คณะของพวกเรานะคะที่มาจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติแล้วก็สมัชชาสุขภาพนะคะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ภาคีได้ลงมาร่วมกันเพื่อที่จะขอเรียนรู้จากชุมชนบ้านสวนกงนะคะแล้วก็เครือข่ายของคนรักทะเลในจะนะที่จริงๆก็เป็นเรื่องที่เขาได้รับผลกระทบตั้งแต่เรื่องของท่อแก๊สปี 2540 จนชาวบ้านได้เกิดการรวมตัวกันเพื่อที่จะ ใช้เครื่องมือของ CHIA นะคะในการที่จะดูว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นนำไปสู่การกำหนดยุทธศาสตร์คือเรื่องของความมั่นคงทางอาหารเพื่อที่จะเสนอให้เป็นแผนยุทธศาสตร์ของจังหวัดในเรื่องของ นโยบายด้านอาหารชุมชนในจะนะนะคะ ซึ่งมีการขับเคลื่อนในเรื่องของการที่จะรักษาดูแลพื้นที่ของตนเองนะคะ ก็จะมีหลายชุมชนหลายหมู่บ้าน ที่ตอนนี้ได้ร้อยกันเป็นเครือข่าย มีภาคีที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ เกิดคณะทำงานในระดับของจังหวัด ซึ่งเดิมทีมีแผนที่ได้เสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าระบบนิเวศหรือว่าทะเลต่างๆเหล่านี้ได้รับผลกระทบจากอุตสาหกรรม ก็จะส่งผลต่อวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งชาวบ้านนี่ได้รวมตัวได้ร้อยกันเป็นเครือข่ายนะคะ เกิดสมาคมรักทะเลนะคะ แล้วก็ได้ร้อยเอาชุมชนที่อยู่ทั้งเขาทั้งทะเลทั้งนาเนี่ยนะคะ เข้ามาร่วมกันและได้นำเสนอต่อผู้ว่าเกิดคณะทำงานที่จะทำเรื่องของการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ร่วมกันในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารของจะนะค่ะ